ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณนะคะสวนป่าวัดกลางนะคะอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ กิจกรรมตอนเช้าของทุกวันนะคะ เราก็จะมีการนำข้าว อาหารหวานข้าว ผลไม้ ดอกไม้นะคะ มาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่พระสุพรรณเจดีย์สวนป่าวัดกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะที่เรานำมาปลูกนะคะบริเวณข้างทาง ที่จะขึ้นพระเจดีย์นะคะ เป็นการได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ของหอมนะคะ เปรียบเสมือนการได้ประดับพระคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราร่วมเดินไปด้วยกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพระเจดีย์สุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานะคะ เมื่อวันก่อนนะคะที่ได้มีพิธีอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานอยู่ชั้นสามนะคะ ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เก่าแก่ยาวนานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีนะคะ สมัยพระเจ้าปรักกมพาหุที่หนึ่งนะคะ ที่เมืองโปโลนารุวะนะคะ ประเทศศรีลังกา แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่ได้รับมาจากพระพันปีหลวงนะคะ พระราชินีในสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ ได้มอบให้กับหลวงพ่อใหญ่ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้นะคะ ซึ่งเป็นป่าไม้ที่สูงใหญ่ ทำให้เราได้บรรยากาศที่เป็นรมณียสถานอย่างมากเลยนะคะ ในยามเช้า ตอนนี้เรากำลังจะกำลังจะเดินขึ้นไปยังชั้นสามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนน้อมใจไปด้วยกันนะคะว่า เราจะใช้ทุกก้าวเดินนะคะ ในการไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วเมื่อกี้คว้ากุญแจมา
ค่ะก็ คณะแม่ชีแมวนะคะก็ได้ เป็นคนที่ได้ดูแลสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะก็จะพาญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมฝั่งสวนป่านะคะได้มาร่วมบูชาข้าวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ลุงหมอนนะคะเป็นประจำเลยก็คือจะมาดูแลพระเจดีย์วันละสองครั้งนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับลุงหมอนด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลดอกไม้นะคะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นดอกไม้ที่ลุงหมอนได้ดูแลรดน้ำนะคะวันละ สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียว อันนี้นะคะก็เป็นดอกลีลาวดีนะคะที่เก็บมาจากฝั่งวัดกลางเองนะคะ เราก็ได้ขวนขวายในการที่จะนำมาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ บริเวณด้านนี้นะคะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ขอให้เรานะคะระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในบทว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ค่ะบริเวณแห่งนี้นะคะมีผู้ถามมาก็คือ บริเวณพระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรตินะคะสวนป่าวัดกลางนะคะอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณนะคะก็เปิดให้ประชาชนนะคะได้เข้ามากราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีนะคะ ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกานะคะเมืองโปโลนารุวะนะคะ ในสมัยพระเจ้าปรักกมพาหุที่หนึ่งค่ะซึ่งมีหลักฐานในการที่ค้นพบอย่างแบบว่ามีหลักฐานที่ไปที่มาอย่างชัดเจนนะคะ ในขณะที่เราได้เห็นนะคะก็ถือว่าเป็นทัศนานุตริยานะคะเป็นการเห็นที่ยอดเยี่ยมพอเราเห็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะก็ทำให้เราน้อมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ากว่าจะได้มาซึ่ง พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ต้องเกิดจากการบำเพ็ญบารมีนะคะ มาตลอด ยี่สิบ อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนะคะ มีการบำเพ็ญบารมีสิบ อุปบารมีสิบ แล้วก็ปรมัตถบารมีสิบ ที่เต็มที่บริบูรณ์นะคะ เราก็ได้น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ว่า พระบรมสารีริกธาตุเนี้ยได้จาริกไปทั่วสากลจักรวาลเพื่อโปรดหมู่เวไนยสัตว์นะคะ เราก็น้อมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ การบูชานะคะก็จัดเป็นจารีตศีลอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราได้ทำตามพระอริยะเจ้านะคะ ที่มีการบูชาสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ การที่เรานำดอกไม้ของหอมอาหารต่างๆนะคะ มาบูชาเพราะเราปรารถนาให้ของเหล่านี้นะคะ ไม่เป็นวัตถุกามแต่ว่าเป็นวัตถุทานก็ถือเป็นการทำ ทานที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือปรารถนาที่จะเข้าถึง ธรรมะอะค่ะ ไม่ได้ไปที่ไม่ได้ขับเน้นที่วัตถุ แต่ว่าขับเน้นที่ธรรมะที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เป็นการทำจารีตศีลให้เต็มให้บริบูรณ์ อย่างเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ได้ฟังพระสัทธรรมนะคะ การที่เราได้ทำจารีตศีลให้เต็มให้บริบูรณ์นะคะ ก็จะทำให้เราพัฒนาถึงวารีตศีลได้อย่างก็ถูกต้องก็คือเราได้รักษาศีลตามพระธรรมวินัยนะคะ มีศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ หรือว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะคะ ตามฐานะที่เราจะรักษาได้นะคะ แล้วพอเราทำวารีตศีลให้เป็นเต็มให้บริบูรณ์นะคะ ก็จะทำให้เราทำอินทรีย์สังวรให้เต็มให้บริบูรณ์เช่นกันก็คือการปิดบาปทางทวารตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจนะคะ ไม่ให้เกิดอภิชฌา ก็คือความโลภ หรือว่าไม่ให้เกิดโทมนัส ก็คือความโกรธค่ะ หลังจากที่เราทำอินทรีย์สังวร <laughs> ปิดบาปได้แล้วนะคะ เราก็ทำปริหาริกะปัญญานะคะ หรือคำว่านิปโกก็คือทำสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นในการใช้สอยอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคุเข้าเหยียดออก ยืนเดิน นั่งนอน ตื่นหลับพูดนิ่ง ถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะคะ เป็นต้น ก็ทำให้เราพัฒนาฐานของอุปจารสมาธิให้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการเจริญพุทธคุณ ธรรมคุณ หรือว่าสังฆคุณ พอเราได้ฐานกำลังสมาธิที่มั่นคงก็สามารถที่จะเป็นพื้นฐานในการเจริญวิปัสสนาได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รอข้าวนะคะที่จะนำมาโดยร้านพี่รัตนะคะ พี่รัตก็จะเป็นคนทำอาหารมาถวาย พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็จะทำอาหารถวายพระสงฆ์ที่วัดกลางด้วยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่รัตนะคะ ในระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะเวียนประทักษิณแล้วก็สวดมนต์ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะคนข้างนอกก็สวดมนต์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ ค่ะเดี๋ยวหลวงพี่ขนุนนะคะ ก็จะนำพาพวกเรานะคะ สวดมนต์รอระหว่างรอข้าวที่จะนำมาจากพี่รัฐนะคะ แล้วก็จะสวดมนต์บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปก่อนด้วยกันนะคะ ขออนุญาตส่งมอบไมค์ให้กับหลวงพี่ขนุนนะคะ ก็
มันมีที่หนึ่งใช่ไหม
มันมีที่หนึ่งเก้ามันมีที่หนึ่ง
ไม่ได้เอาหนังสือขึ้นมา
โอ้พี่ก็ จะ
ศาสนาอยู่
หรือส่องจากข้างนอกมาก็ได้นะ
อยู่
มันจะเห็นภาพมากกว่า
ชั้นเจ็ด
เดี๋ยวขอขยับมุมกล้องนิดนึงนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
พระบรมสารีริกธาตุที่พวกเราทั้งหลายได้มากราบไหว้บูชานั้นมาจากหลายสถานที่ ท่านเจ้าวาด คือพระ วิมลภาวนานุสิทธิ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าวาดวัดกลางเนี่ยได้รับมาจาก สมเด็จพระสังฆราชเจริญ เป็นสังฆราชองค์ที่สิบเก้า แล้วก็ได้รับมาจาก สมเด็จเกี่ยว สมเด็จพุทธาจารย์ วัดสระเกศ สมเด็จพระธีราจารย์วัดชนะสงคราม และก็จากประเทศศรีลังกา และล่าสุดที่เราได้มาก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่มาจาก ประเทศศรีลังกา ซึ่ง ลูกหลานที่ เป็นผู้ที่ เกี่ยวข้องกับพระเจ้าปรักมพาหุ ที่สืบเชื้อสายมาจากโปโนรุวะโปโลนารุวะ เป็นราชวงศ์ที่สองต่อจากอนุราธปุระ เราก็ได้รับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็ได้มา ไว้ที่วัดกลาง พวกเราท่านทั้งหลายก็จะได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ได้ได้มาจากหลายสถานที่ ต่อไปเราจะบูชา ด้วยข้าวปลาอาหารเครื่องสักการะทั้งหลาย ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะว วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภาวะปริยันตัง
ภวะปริยันตัง
อาชาตเคปานุเปตัง
อาชาตเคปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ
พุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ
สรณังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
อัตภาวะปริยันตัง
อัตตภาวะปริยันตัง
กายะปริยันตัง
กายะปริยันตัง
อังคะปริยันตัง
อังคาปริยันตัง
ชีวิตปริยันตัง
ชีวิตปริยันตัง
อาชาตเคปานุเปตัง
อาชาตเคปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ
พุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ
สรณังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึง
ข้าพเจ้าขอถึง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะกำหนดรู้ทุกขสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะกำหนดรู้ทุกขสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะละสมุทัยสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะละสมุทัยสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะประจักษ์แจ้งนิโรธสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะประจักษ์แจ้งนิโรธสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะอบรมมรรคสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะอบรมมรรคสัจจะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะอบรมศีลวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะอบรมศีลวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
สิจิตตวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
จิตตวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ทิฏฐิวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ทิฏฐิวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
กังขาวิตรณวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
กังขาวิตรณวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
มัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุดรอบ
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าอย่างนี้เถิด
ข้าพเจ้าขอน้อมนำเอา
ข้าพเจ้าขอน้อมนำเอา
ข้าวปลา อาหาร
ข้าวปลาอาหาร
ซึ่งเป็นตัวแทน
ซึ่งเป็นตัวแทน
ของข้าวปลาอาหาร
ของข้าวปลาอาหาร
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ของปัจจัยสี่
ของปัจจัยสี่
บริขารแปด
บริขารแปด
แก้วแหวนเงินทอง
แก้วแหวนเงินทอง
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
รัตนะทั้งเจ็ด
รัตนะทั้งเจ็ด
คลังสมบัติ
คลังสมบัติ
ราชสมบัติ
ราชสมบัติ
จักรพรรดิสมบัติ
จักรพรรดิสมบัติ
สักกะสมบัติ
สักกะสมบัติ
มารสมบัติ
มารสมบัติ
พรหมสมบัติ
พรหมสมบัติ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั่วสากลจักรวาล
ทั่วสากลจักรวาล
เป็นตัวแท
เป็นตัวแทน
น ของรูปนาม
ของรูปนาม
ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
อายตนะสิบสอง
อายตนะสิบสอง
ธาตุสิบแปด
ธาตุสิบแปด
อินทรีย์ยี่สิบสอง
อินทรีย์ยี่สิบสอง
อริยสัจสี่
อริยสัจสี่
ปฏิจจสมุปบาทสิบสอง
ปฏิจจสมุปบาทสิบสอง
ขอน้อมนำมาบูชา
ขอน้อมนำมาบูชา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยเสียงกล้าว
ด้วยเสียงกล้าว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระจริยาคุณ
พระจริยาคุณ
คือการบำเพ็ญบารมี
คือการบำเพ็ญบารมี
ตลอดยี่สิบอสงไขย
ตลอดยี่สิบอสงไขย
ยิ่งด้วยแสนมหากัป
ยิ่งด้วยแสนมหากัป
จนมาถึง
จนมาถึง
การตรัสรู้
การตรัสรู้
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพ
ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพ
ธิ์ ขอบูชา
ธิ์ ขอบูชา
พระสรีระคุณ
พระสรีระคุณ
คือมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ
คือมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ
อนุพยัญชนะแปดสิบประการ
อนุพยัญชนะแปดสิบประการ
และภาพมงคล
และภาพมงคล
หนึ่งร้อยแปดภาพ
หนึ่งร้อยแปดภาพ
ด้วยความเลื่อมใสยิ่ง
ด้วยความเลื่อมใสยิ่ง
ขอบูชา
ขอบูชา
คุณคุณ
พระคุณคุณ
ได้แก่
ได้แก่
เวสารัชยานสี่
เวสารัชยานสี่
อาสาธารณญาณหก
อาสาธารณญาณหก
ทศพลญาณสิบ
ทศพลญาณสิบ
พุทธญาณสิบสี่
พุทธญาณสิบสี่
อาเวนิกธรรมสิบแปด
อาเวนิกธรรมสิบแปด
วิชาสาม
วิชาสาม
วิชาแปด
วิชาแปด
จรณะสิบห้า
จรณะสิบห้า
อภิญญาหก
อภิญญาหก
ปฏิสัมภิทาสี่
ปฏิสัมภิทาสี่
สติปัฏฐานสี่
สติปัฏฐานสี่
สมปัฏฐานสี่
สัมมาปัฏฐานสี่
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
อินทรีย์ห้า
อินทรีย์ห้า
พละห้า
พละห้า
โพชฌงค์เจ็ด
โพชฌงค์เจ็ด
อริยมรรคมีองค์แปด
อริยมรรคมีองค์แปด
มหาวชิรญาณ
มหาวชิรญาณ
สองล้านสี่แสนโกฏสมาบัติ
ส สองล้านสี่แสนโกฏิสมาบัติ
ที่พระองค์ทรงใช้สอย
ที่พระองค์ทรงใช้สอย
เป็นประจำทุกๆวัน
เป็นประจำทุกๆวัน
อานิสงส์
อานิสงส์
แห่งการบูชานี้
แห่งการบูชานี้
ขอจงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
ขอจงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้ถึง
ได้ถึง
สัพพุปาทิเสสนิพพานธาตุ
สัพพุปาทิเสสนิพพานธาตุ
อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ
อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ
สุญญตานิพพาน
สุญญตานิพพาน
อปนิหิตานิพพาน
อปนิหิตานิพพาน
อนิมิตตนิพพาน
อนิมิตตนิพพาน
ขอเป็นไปเพื่อ
ขอเป็นไปเพื่อ
อนุปาทาปรินิพพาน
อนุปาทาปรินิพพาน
ในกาลอันควรด้วยเถิด
ในกาลอันควรด้วยเถิด
สาธุ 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 จบแล้ว เอานี่ไปก่อน อ่ะใครมีบูชาไหม สาธุ สาธุ เราสวดมนต์ส่วนกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงผลอันเกษม กล่าวคือปรินิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด สาธุ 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 ขอเข้ามา กาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทำหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกิน นั้นเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไปด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ อ่าเสร็จเรียบร้อย อ่ะไปฝั่งนู้นครับ